วันนี้ก็มา
วันนี้ มา
ส่งมอบ
ส่งต่อ
ทำหน้าที่ส่งมอบ
รางวัล
เนาะ
ค่ะ
รางวัล
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะได้มาส่งมอบรางวัลค่ะ
เอ
อือหือก็เป็นเกียรติค่ะ
อ
ค่ะ
จริงๆปีที่แล้วเราภาคภูมิใจแค่ไหนพี่ยาเพราะเราก็เคยได้มา
ก็ จริงๆเอ่อย่าเชื่อว่านักแสดงทุกๆคนแบบตอนที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์จะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
<gasps> โอ้เย่ like แบบถือว่าประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ก็ดีใจจริงๆ ปีที่แล้วสำหรับ Fast and Feel Love ค่ะ ก็เป็นหนังที่แบบชอบมากๆด้วย
ค่ะหนูหนูจำ feel ปีที่แล้วได้ไหมบอกว่า surprisingly อะไรเงี้ยเออตอน
อืม
ตื่นเต้นดีค่ะ รู้สึกว่าในในออดิแบบตอนที่นั่งอะค่ะ เราจะอยู่แต่กับคน cool เพราะว่ามีแต่แบบคนภาพยนตร์นะคะ คนในวงการภาพยนตร์หนังค่ะ ก็สนุก
จำได้ปีที่แล้วหนูบินมาด้วย
ใช่ค่ะอือหือ
โอ้ ค่ะก็
อืม
ปีนี้บินไป
ถือว่าเป็นเกียรติ
อ๋อใช่ ปีนี้บินไป
บินไป
yeah
เออ
เอออ่ะก็ก็ยินดีกับทุกรางวัลที่ได้
<laughs>
คนที่ได้จะได้
ในปีนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็แสดงความยินดีกับผู้ที่เข้าชิง แล้วก็นักแสดงที่ได้รับรางวัลทุกท่านเลยค่ะ
อืม
อ่าหนังเราใกล้
อัปเดต
หนังเรา หน่อย
coming soon แล้วหนังฮอลลี
หนังฮอลลี
ฮอลลี
วูด
วูดพี่ยา
วูด
ค่ะก็
นางเอกฮอลลีวูด
ตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลย จริงๆ รู้สึกว่าเอ่อ trailer ที่ออกมาค่ะ ก็ก็แบบเกินที่เราคาดหวังไว้เยอะมากเลยแบบ
อืม
คาดว่ามันจะต้องสนุกมากๆ เพราะตอนที่เราถ่ายคือแบบ ว้าวแบบแบบ
ว้าวมากเออ
แบบ ภายในไม่กี่วันมีมีหลายเหตุการณ์มากๆ ซึ่งเชื่อว่าในหนังมันจะต้องแบบกระชับแล้วก็สนุก
อืมตัวตัวพี่ยาได้เห็นแค่ trailer เหมือนกันยังไม่ได้เห็นส่วนอื่นเลยใช่ไหม
ตัวเต็ม
เห็นนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าไม่มาก แต่ว่ายังไม่ได้เห็นตอนที่แบบแบบแบบ ซี จี เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ความ
อ่า
อือหือ
ความรู้สึกที่เอ้ยมันหนังฮอลลีวูดแล้วเราไปอยู่ในนั้น ตอนที่เป็น trailer มันเป็นยังไง
อืม
รู้สึกแบบ cool
อ่า
<laughs> ฝันนี้เป็นจริงไหมพี่ยา
คือมันมันจะไม่เหมือนแบบแค่หนังไทยแล้วไงมันแบบมัน
ก็ จริงจริงจริงๆมันมันก็
มัน
cool คนละแบบค่ะ แต่ว่าจริงๆสำหรับย่าค่ะเอ่อภาษาที่เป็นภาษาหลักที่ใช้ในบ้านหรือว่าใช้แบบในหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อืม อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าตอนที่ได้เสียงได้ยินเสียงตัวเองพูด ก็รู้สึกว่าโอ้ cool แบบ
อ่า
เออ
ก็ cool ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮะ
ได้ใช้ภาษา native ของเราสักทีหนึ่งเออจริงๆแล้วพี่ย่าการทำงานพอเราไปทำงานกับที่นู่นอะไรเงี้ยเราเห็นความแตกต่างขนาดไหนคะจน
ใช่
จากทีมต่างประเทศเลย
จบ process จนหนังจะเข้าฉายแล้วอะ
เออมันก็มี process ที่ต่างกันออกไปแน่นอนค่ะ อาจจะด้วยอาจจะด้วยเอ่อเอ่อ audience ที่ดูจะเป็นแบบอีกอีกประเภทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เพราะว่าเป็นหนัง ซี จี action
เออ
อือฮึเขาก็จะแบบลงละเอียดเยอะพอสมควร ทีมงานเยอะมากๆๆๆๆๆค่ะ เพราะว่ามันมันต้องมีเรื่อง safety เยอะ
อืม
มีเหมือนแบบ double เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืมแล้วตัวอืม
นี่ขึ้นแท่นนางเอกฮอลลีวูดแล้วนะขนลุกไหมขนลุกไหม
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอสาธุ
ต้องเปลี่ยนแล้ว <laughs> เปลี่ยนแล้วนะต่อไป
ใช่แหละเออ
สาธุ
ต้องเรียกว่าญาญ่านางเอกฮอลลีวูดแล้วนะ
สอนชื่อพี่ญาญ่าจะไม่ใช่เป็นแค่นักแสดงไทยแล้ว
ยาย่าอุรัสยา
นัก
นะ
ไม่ใช่แล้วนะ
แสดงฮอลลีวูด
จะเป็นนักแสดงสาวฮอลลีวูด
ชาวไทย
จริง
เขินไหมเนี่ย
สาธุ
<laughs> รับเลยเหรอ
เอาอีก เอาอีก
<laughs> ชอบฉีดยา
แต่ว่ามันดูแบบ global เลยนะแบบเออแบบ
เออ
international มากๆเลย
ก็ ก็แบบดีใจมากๆ จริงๆ ขอบคุณดีนที่ชวนไปเล่นค่ะอือหือ
อืม
จริงๆ พอจะรู้ไหมว่ามันจะต้องไปฉายหรือเราจะต้องไปเดินสาย โปรโมท
ยังไงบ้าง
ยังไม่รู้เลยค่ะ จริงๆ ตอนที่ trailer ออกก็คือดูพร้อมๆทุกคนเลยค่ะ ก็คือทางทีมก็ส่งมาบอกว่าวันนี้จะเอ่อออกแล้วนะ ก็คือดูเห็นก่อนทุกคนประมาณแค่หนึ่งวันค่ะ
อ่า
เออแสดงว่าเขาเขามีให้เราแบบว่าต้องเก็บความลับอะไรของเขาอะไรอย่างนี้ไหมพี่ยา
หนูว่าเขาว่าเก็บความลับของเขาดีค่ะอือฮึหมายความว่าเราเรานักแสดงเองก็จะรู้แบบใกล้ๆเหมือนกัน
เออ
กำหนดฉายเมื่อไหร่ย่า
อ๋อ
ยังไม่แน่ใจค่ะ
ยังไม่แน่
ยังไม่แน่ใจ
เออรู้แค่ coming soon
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคนดูจะได้ดูอะไรคะจากเรื่องนี้ความ scaring หรือว่าความแบบ
อืม
เอ่อคือจริงๆ เรื่องนี้เขา inspired จากเกมค่ะอือฮึก็ก็จะใครที่แบบเคยเล่นมาก่อน
อ่า
ก็จะก็จะพอจะคุ้นเคยกับกับเรื่องราวในเกม
ซึ่งเป็นเกมของคนไทย
สำสำหรับใช่ค่ะเป็นเกมของคนไทยด้วยค่ะ แต่สำหรับย่าเรื่องนี้แบบแบบแบบ
อืม
storyline มันคือเรื่องครอบครัวค่ะ ก็คือ
อืม
วิ่งวิ่งพาลูกวิ่งทั้งเรื่อง
วิ่งหนีอะไร
วิ่งหนี
เรื่องนี้ยมี
เงี้ยเหรอ
วิ่งหนีผีวิ่ง
ลูก
เออ
หนีแบบแบบทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ
scaring เลยไหมคะ
เออ
scaring แบบ
ก็หลังจากนั้นน่ะหนูนอนไม่หลับประมาณสามสี่คืน
จริงเห
โ
ได้ค่ะ
รอมันมันหลอนเนี่ยเหรอคะ
ห มันเป็น panic ไปเหรอพี่ยาหรือไง
ไม่หรอกแบบแบบหลับก็คือฝันในหลับก็คือฝันว่าวิ่งอะค่ะ
อ๋อ
หนูวิ่งไปกี่กิโลเคยเคยแบบ
คือเล่นจนเก็บไปฝัน
น่าจะเยอะพอสมควรเลยใช่ค่ะ
วิ่งวิ่งในฉาก
เออ
แล้วผีเขาน่ากลัวมากเลยผีเขาน่ากลัว
เออ
แล้วมันผีผีฝรั่งเหรอคะ
พี่อืม
จริงๆจริงๆคือผีไทยแต่ว่าเขามา adapt ในความเป็นแบบฝรั่งของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่ยาแล้วแผนเข้าฉายนี่เขาเป็นแบบฉายกี่ประเทศหรือเขาฉายทั่ว worldwide เลยหรือไงฮะ
ไม่ไม่ไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้เลย เขามีขอคิวเราโปรโมทอะไรยังคะ
แต่ก็น่าจะ
ยัง
อะไรนะ
ยังยังไม่ขอคิวโปรโมท
ยังไม่ขอคิวเลย
ยัง
ซูนซูนซูน
แต่ก็น่าจะภายในปีนี้แหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะ
ไม่อยากรับปากอะเผื่อปีหน้า
เผื่อเขาเปลี่ยนแผนเพราะเราไม่ได้กำหนด
ใช่ค่ะ
เออจริงๆอย่างเงี้ยพอถ้าสมมติทำไปแล้วมัน success เงี้ยพี่ยาการที่ออกไปทำงานข้างนอกไปแบบ global มากขึ้นอะไรเงี้ย
มันเหมือนเปิดประตูให้เราแล้วอะ
เออมีความคาดหวังไหมหรือวางแผนไว้ไงว่า
อ่ะ
ว่า
ญาญ่า
อีกแล้ว
at Hollywood อะไรเงี้ย
พร้อมไปมูทุกที่
เอ็นดู
หรอ
ใช่
เราชอบมู
จริงๆจริงๆก็ก็อยากอยากอยากเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองค่ะ เพราะมันมันคือการเปิดโลกจริงๆค่ะอือฮึก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำอีก
อืม เออ มี goal หรือ mission เราไหมพี่ยาว่า step ต่อไปเราจะเป็นอยากไปประมาณไหน
Oh I would love that แบบแบบถ้าเป็นไปได้ก็ก็ดีค่ะ
มีมีคนทักไหมคะว่าแบบจะได้เป็นนางเอกฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่า
เออ
มีหมอที่ไหนทักไหม
ก่อนหน้านี้มีไหมอ๋อ
อ๋อหมอไหนเหรอ
เนี่ยแหละค่ะรับเลย
ทักหน่อยสิ
พร้อมรองรับเออค่ะ
เออ
นี่ไงเรื่องนี้
พร้อมรับ
จริงๆความความภูมิใจของพี่ยาในเรื่องนี้คืออะไรยัง
อะไร
ความ
ความ
นะคะ
ภูมิใจ
ภูมิใจของพี่ยาในเรื่องนี้
ใจ
อืมจริงๆรู้สึกว่าเป็นการ explore บทบาทใหม่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยเล่นอะไรที่โตขนาดนี้
อืม
เอ่อจริงๆเหมือนเป็นการข้ามความกลัวของตัวเอง เพราะว่าเมื่อก่อนไม่รับหนังผีค่ะเพราะกลัว
อ๋อ แต่อันนี้ก็เลยรับ
บทบทบทแม่ด้วยอันนี้
แบบ
ใช่ค่ะ
คือความแปลกแปลกใหม่ของย่าเลย
อืม
ใช่ค่ะ ก็จริงๆเล่นเป็นเหมือนแบบแบบแม่ที่มีลูกตอนเด็กพอ
แม้ที่มี
อ่
สมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ายังมีคำว่าเด็กอยู่
ายังสาวอยู่ยังสาวอยู่
ยังสาว
ก็ก็ตอนที่สาวใช่ใช่ค่ะ
อ่า
เออ
แต่ว่าก็ก็สนุกดีนะ
สิ่งที่เรา
รู้สึกว่าแบบแบบได้ได้ explore แบบความรักคนละแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สิ่งที่ตัดสินใจรับเรื่องนี้คือตรงไหนจุดไหนที่แบบว่า เฮ้ยอยากเล่น
คืออย่างแรกเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบแบบแบบได้พูดภาษาอังกฤษ <laughs> แล้วก็แล้วก็แบบตอนที่ผู้กำกับมามาวาดให้ให้ดูแบบมันว้าวมากมากมากแล้วมันน่าตื่นเต้นจริง
เออ
ๆค่ะ อือหือ
อืม
ณเดชน์แซวหรือยังเริ่มแซวหรือยังณเดชน์เริ่มแซวนางเอกฮอลลีวูดหรือยัง
อืม
เออมีคู่มั่นเป็นนางเอกฮอลลี
ไม่ไม่แซว
อ้าวเหรอ
วูด
ไม่แซวไม่แซว
แต่แต่พี่แบร์เล่นธี่หยดแต่หนูกลัวหนังผีเนาะ
แต่จะไปดูนะ
เออ
เอ
สัญญากันแล้ว
นี่
อ
ว่าย่าสัญญากันแล้วค่ะ
แต่หนูบินกลับมาทันเนาะ
เออ
ทันค่ะ เตรียมชุดแล้ว
โอ้ย
นี่ ยังไงก็ต้องไปให้กำลังใจ
กาล่าเหรอวันกาล่า
ใช่ค่ะ
พี่พี่ยาก
อ๋อ
เออ
แบบนิดนึงแบบแหวนแหวนมันสะท้อนตาพี่มากเลยอ่ะ
รู้ไหมคะว่าก่อนมาพี่ณเดชน์เอาไปแช่น้ำร้อนแล้วก็ขัดให้ด้วย
ใส่บ่อย
หรอ
ใช่
คือวันนั้นเห็นแล้วมันเป็นยังไง
ไม่รู้ไม่รู้เลยค่ะ วันนี้พี่แม่ถ่ายรูปให้ก็เลยแบบเอาไปขัด
มองไม่ทันเลยอะค่ะแหวนนะคะพี่ย่า
น้ำน้ำมันสวยเนาะ
เดี๋ยวนี้ใส่บ่อยเหรอ
เออ
ไม่หนึ่งในร้อยหนูก็ใส่
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใส่บ่อยเหรอ
หนึ่งในร้อยหนูก็ใส่
ใช่
อืม อันนี้คือ
จะได้รีมายป่ะคะว่าแบบ it's me
ว่าฉันมีแล้ว
เอ่ม ก็มัน
สวยอ่ะ
ยาว
เอออันนี้พี่แบร์ไม่ได้สั่งใช่ไหมว่าต้องใส่ตลอด
มันสวยค่ะ ไม่ค่ะ
แต่ว่าพี่ย่าอยากจะพกติดตัวไว้
Yeah.
ค่ะแล้ว
อืม
ระวังเยอะไหมคะเวลามาออกงานนะคะแบบว่าความเพชรเม็ดมันโตอะหนู
อืม
ไม่หรอก มันแน่นค่ะ
อ๋อ
แบบแบบดึงก็ไม่หลุดหรอก
ถ้าดึงไป
รู้ตัวก่อน
อ๋อ
เออ
อือฮึ
นี่เดี๋ยวไปเมืองนอกต้องใส่ไปด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะว่าจะใส่ไป
แต่พกไป
อืมไม่แน่ใจค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะพกไหม
วาย
นิดหน่อย นิดหน่อยอะค่ะ
เออ
เออ
ที่ที่แน่นคือความรักหรือว่าแหวนนะคะ
อุ้ย
เออ
ทั้งสองค่ะ แล้วก็ย่าไหวพริบดีด้วยนะใครมา
อ่
เออ
ป้าวเราเล่น
าเรามีเซนส์นะมีเรดาร์หลัง
yeah yeah yeah
ไม่ต้องคิดว่าจะเอาออกนะคะเพราะแน่นมาก
ใช่ใช่ใช่
เออ
อ่ะเดี๋ยวจะไปเมืองไปเมืองนอกใช่ไหมคืนนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
mission คือ
ไปไหนยังไง
ไปคืนนี้ค่ะ คืนนี้ค่ะ
ไปงานปารีส
เดี๋ยวกลับ
ไปไปดูหลุยส์วิตตองค่ะ
Fashion Week ใช่ไหมคะพี่ยา
ใช่
จะมาในลุคไหนปรากฏตัวในลุคไหนว้าว
เตรียมลุค อืม
ไม่รู้ค่ะ เราจะรู้พรุ่งนี้ค่ะ
พร้อมทุกคน
อ๋อ ยังไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะได้รู้พรุ่งนี้ค่ะแล้วก็โชว์วันรุ่งขึ้น
แต่
จะได้
แต่ปกติก็คือเราทำทีมเราก็ทำตามการบ้านกันอยู่แล้วถูกไหมพี่ยาเวลาไปที่นู่นหรือว่าแล้วแต่แบรนด์เขาให้เราใส่
แล้วแต่แล้วแต่เขาเลือกให้ค่ะอือฮึ
อ๋อ
อันนี้ไปกับแบรนด์
ของของหลุยส์วิตตองค่ะ
จะได้กระทบไหล่ใครไหมคะรอบนี้
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่เห็นรายชื่อ
แพ
ไม่รู้เรื่องเลย
บินกี่โมงเนี่ยยา ย่ายังไม่รู้เลย
Oh my god หนูเหงื่อแตกอะหนูรู้หนูรู้ค่ะ
รู้ใช่ไหม
รอบที่แล้วเราเจอลิซ่ารอบนี้จะได้เจอไหมคะ
เออ
ไม่รู้ค่ะ
อ่า
หวังว่าค่ะ
ฝากว่า
เออ มีเตรียมเรื่องอะไรไปเมาไหมคะ ถ้าสมมติเจอน้องอีกรอบนึง เจอลิซ่าอีกรอบ
เดี๋ยวจะกลับไปคิดแล้วค่ะตอนนี้
มีชื่อนะแต่มีชื่อลิซ่านะ
โอเค
อ่านะครับ
เออ
อ่า
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้เห็นแฟนคลับบอกมา
เออ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
โอเ
ค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค
ะ
Oh my god, I'm sweating.
ฝากย่าไปเต้น Rockstar กับกับลิซ่า
อินเสิร์ตหน่อยลูก